สวัสดีครับติดตามข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกานะครับไปเริ่มมาที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับเตือนให้ประชาชนทุกภาคนั้นรับมือกับภาวะฝนตกหนักในยามนี้ครับ ช่วงวันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้นะครับร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนาแน่น70-80% ของพื้นที่และตกหนักหลายพื้นที่ในภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปางแพร่ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูสกลนครนครพนมชัยภูมินครราชสีมาอุบลราชธานีส่วนภาคกลางที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีภาคตะวันออกที่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีตราดและภาคใต้ที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายด้วยครับ ด้านของสนช.นะครับเตรียมพิจารณาร่างกฎหมาย10ฉบับที่คสช.เสนอวันนี้ขณะที่กระทรวงยุติธรรมจะเสนอร่างกฎหมายสำคัญอีก3ฉบับให้ที่ประชุมเช่นเดียวกันครับ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.มีระเบียบวาระการประชุมในเรื่องด่วนนะครับคือการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาเสนอรายชื่อบุคคลที่เห็นสมควรเป็นกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมผู้ทรงคุณวุฒิแทนตำแหน่งที่ว่างลง2ตำแหน่ง จากนั้นจะพิจารณาร่างกฎหมายที่บรรจุเข้ามา10ฉบับที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เสนอ อาทิร่างพระราชบัญญัติการถวายความปลอดภัยร่างพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้อย่างไรก็ตามที่ประชุมวิปสนช.วันนี้มีมติเห็นชอบให้เลื่อนการพิจารณาร่างพรบการทวงหนี้ออกไปก่อนเนื่องจากพบว่ายังมีปัญหาข้อกฎหมายหลายประการจึงต้องศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วน นอกจากนี้กระทรวงยุติธรรมจะเสนอร่างกฎหมาย3ฉบับเข้าสู่การพิจารณาของสนช.ด้วยได้แก่ร่างแก้ไขกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการค้ำประกันและจำนองกฎหมายว่าด้วยการอำนวยความสะดวกในการขออนุญาตและพรบวิธีพิจารณาทางการปกครองที่เกี่ยวเนื่องกับพรบว่าด้วยการอำนวยความสะดวกในการขออนุญาตครับ ปิดท้ายที่สถานการณ์ต่างประเทศนะครับสเปนจัดเทศกาลปามะเขือเทศประจำปีโดยบรรยากาศยังเต็มไปด้วยความสนุกสนานเหมือนเช่นทุกปีครับ เทศกาลปามะเขือเทศจัดขึ้นในเมืองบูโนนะครับทางภาคตะวันออกของสเปนเมื่อวานนี้ โดยได้รับความสนใจจากผู้คนในท้องถิ่นและจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าร่วมประมาณ 22,000 คน ซึ่งก็ปรากฏว่าบรรยากาศนั้นยังคงเต็มไปด้วยความสนุกสนานเหมือนปีก่อนๆ ขณะที่พื้นที่จัดงานก็เต็มไปด้วยสีแดงฉานของมะเขือเทศสุก ที่ผู้จัดนั้นได้ขนมาให้ขว้างปากันอย่างเต็มที่ถึง 125 ตัน สำหรับปีนี้นะครับนับเป็นปีที่ 2 ที่ผู้จัดจะเก็บค่าธรรมเนียมเข้าร่วมงานจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างถิ่นคนละ 10 ยูโร โดยทางการเมืองบูโนสจะรวบรวมเงินส่วนนี้ไปชำระหนี้สินของเมืองที่ติดค้างอยู่ราว 5,500,000 ยูโร ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยของประเทศครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกานะครับ ติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ
ดนตรีในสวนครั้งที่ 13 ท่านจะได้พบกับละครประกอบเพลงชุดเทิดไท้มหาราชินี ความสุขสี่ภาคประเทศไทย นำโดยวงจันทร์ไพโรจน์ สมศรีม่วงสอนเขียว จิตติมาเจือใจ อุไรวรรณทรงงาม ศรีสุดาเรืองใจ และนันทวันเมฆใหญ่ สัมผัสกับความงดงามเหล่านี้ได้ในดนตรีในสวน พฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์
ความรู้ว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตาย เป็นสิ่งที่เป็นคุณยิ่งใหญ่ แม้ใส่ใจในความรู้นี้ให้เท่าที่ควร ก็จะสามารถนำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์แก่ตนเองได้มหาศาล ยากจะหา